ที่เชิญหมอเบลมาวันนี้เพราะว่าคนไข้ request เลยนะ คือคนไข้บอกว่าทำไปแล้วก็มีหลายคนครับเขียนชมมาว่าหมอเบลผ่าตัดได้ผลลัพธ์ที่ดีนะทำงานละเอียดแล้วก็ดูแลเอาใจใส่คนไข้ดีมากเลย
<laughs> อืม
ถามเบลนิดนึงว่ามีหลักการยังไงเวลาดูคนไข้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีประทับใจ
อืม อย่างแรกเลยก็คือต้องสร้าง bonding กับเขาก่อนก่อนผ่าตัดก็คงต้องพูดคุยอะค่ะว่าสาเหตุที่เขาอยากทำเพราะอะไร
อืม
เขามี background ยังไงที่เขาอยากมาผ่าตัด เราจะได้แก้ไขปัญหาให้เขาได้ตรงจุด ดูว่าเขา concern ตรงไหน การดูแลหลังผ่าตัดด้วย เขากังวลตรงไหนแล้วเราได้ไป clarify เขาก็จะสบายใจขึ้น
อืมอืมดีมากเลย
อืมเราคิดว่าอย่างนี้
ปัจจุบันตอนเนี้ย
ค่ะ
เบลทำศัลยกรรมตกแต่งแล้วก็เรื่องความงามทำอะไรบ้าง
ถ้าเรื่องความงามก็จะแบ่งเป็น part ใบหน้า แล้วก็
อืม
part body อย่างเงี้ยนะคะ ใบหน้าก็จะมีทั้งตกแต่งทำตา ตาบนตาล่างนะคะ แล้วก็ดึงหน้าได้ ทำจมูกได้ค่ะ ส่วน body ก็จะมีทั้งแต่เสริมหน้าอก แล้วก็ body contouring ค่ะ ดูดไขมันตัดหนังหน้าท้องค่ะ
พี่เห็นคนหนึ่งที่ทำกับหมอเบลไปนะ คนไข้เขาประทับใจมากเขาบอกว่าเขาดูดไขมันเกือบสิบลิตรเลยทั่วตัวเลยเนาะแล้วก็ทำให้ไม่ใช่น้ำหนักหายอย่างเดียวนะ
อืม <laughs>
แต่ว่ารูปทรงดีขึ้นได้ด้วยเนาะ
อืม อืม